สวัสดีครับ <coughs> อยากจะมาเกริ่นเกี่ยวกับ หลักสูตร eBay นะครับ คือ บางครั้งหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเวลาเราทำไปสอนไปเนี่ย คนที่ตั้งใจครับ อาจจะยังขายไม่ได้ แต่ว่ามันแค่มันเหมือนมันยังจับจุด มันต้องค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วก็ พอลงของไปเนี่ย นะครับ อาจจะต้องยอมให้ส่งการบ้านให้ผมดูนะครับ อย่างคุณส้มนะฮะคุณส้มเนี่ยมาเรียนจับมือทำเลยแบบจับมือทำนะฮะจับมือทำสองอาทิตย์เจอกันนะครับ เริ่มเรียนประมาณเดือนมกราคม นะครับแล้วก็คุณส้มแต่ปัญหาของส้มครั้งแรกก็คือว่า ขยาย limit ได้น้อยนะครับล่าสุดปัจจุบันนี้คุณส้มน่าจะประมาณสามร้อยละ แต่ก็ไปแบบช้าๆนะครับแต่ว่าจริงๆสามร้อยผมว่าไม่ช้านะจากมกราคมถึงเมษาจริงๆตรงนี้มันยังต้นเดือนเมษามันก็คือประมาณมีนา ก็ประมาณสองเดือนได้สามร้อยผมว่ามันก็โอเคนะ แต่ปัญหาของคุณส้มอีกเรื่องนึงก็คือพอลงไปแล้วขยันลงมากขยันขยันขยันแต่เนี่ยครับเนี่ยเมื่อเมื่อประมาณเอ่อเดี๋ยวนะมันมันจะมีวันที่อยู่ วันที่สิบแปดมีนานะครับ ก็คือขอ keyword ขอค่ะ คือผมเวลาผมปล่อยสินค้าไปเนี่ย บางทีหลายๆครั้งผมก็จะปล่อยสินค้าไทย นะคุณส้มก็จะ เอ่อ เนี่ยมีคนเข้ามาดูทุกวันนะคะทำ keyword จากยอดวิวอ่า กะคิด อยากขายได้เหมือนกับเขาบ้างวันที่สามเมษายนนะครับก็คือวันนี้วันที่สี่เอ้ยสามมีนาวันที่สี่เมษายนก็คือประมาณหนึ่งเดือนที่แล้ว คุณส้มก็ยัง ก็ยังขายไม่ได้ ถูกไหม มันก็เลยเป็นที่มาว่า ผมก็เคยผมก็เลย ก็คุยกันไปส่งของกันไม่ให้ดูผมมันก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็คือ คือคุณบางทีอย่างนี้ เราสินค้าที่คุณส้ม ลงเนี่ยมันขายได้เพียงแต่ว่า ผมมองว่ามันเป็น niche กับ mass ก็คือถ้าสินค้าเป็นกลุ่มเล็กๆมันก็จะไม่ได้ขายถี่จนรวย ประเด็นมาเนี่ยทุกคนมาทำ eBay Amazon เนี่ยทุกคนอยากรวย อยากขายได้หมดแต่ว่าของไทยทุกคนหลายๆคนเนี่ยเวลา ไปเรียน eBay ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเอ้ยอยากขายของไทย ใช่ของไทยน่าขายน่าซื้อกำไรดีครับเพียงแต่ว่าผมมองว่า คำว่าไทยอ่ะมันจะเป็นคำบีบด้วยให้แบบเฮ้ย หลายๆครั้งเนี่ยคุณอาจจะเดินช้า คุณต้องคิดว่าเวลาคนที่เข้ามาใน eBay Amazon เนี่ยเขาจะเสิร์ชสำหรับของไทย มันมีแต่กลุ่มมันเล็ก เล็กกว่าสินค้าทั่วไป นะครับมันเล็กกว่าสินค้าทั่วไปผมก็เลย เนี่ยก็ทำก็จะมองแต่ของไทยเออเนี่ยไอ้ที่แผ่นทองได้ไหมคะ ใช่มันขายได้ครับ แต่มันอาจจะขายได้แบบ มันช้า มันไม่ทันใจมัน คือมันขายได้แต่ว่าแบบกลุ่มนึงอะคนเก่าก็ขายอยู่แล้วด้วย คือมือใหม่อะถ้าเป็นมือใหม่เลยนะเวลาลงลงมาเนี่ยแล้วคุณเล่นไปเล่นกลุ่ม niche ด้วยเนี่ยคุณต้องทนหน่อยคุณต้องทน แต่มันก็มีอีกวิธีนึงก็คือผมก็บอกคุณเปิ้ลว่าเอางี้คุณเปิ้ล เอางี้คุณเปิ้ลผมบอกว่าเดี๋ยวนะหาก่อน นี่ นี่ผมเริ่มเลยรายละเอียดไม่ซีเรียสเท่า keyword ก็คือหาของ mass มาขายบ้าง มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ วิธีเช็คสินค้าเราบน eBay ว่าจะออกเร็วออกช้า เป็น mass หรือ niche คือเอาง่ายๆอ่ะไอเนี่ยขายได้จริงเห็นไหมชิ้นนี้เลยอ่ะชิ้นเนี่ยขายได้จริง แต่ถามว่าคุณว่าเดือนหนึ่งมันจะออกกี่ชิ้น กับสินค้าบางอย่างที่ออกถี่ๆในเดือนแต่ละเดือนน่ะ อันไหนดีกว่ากัน ผมก็เลยเน้นคุณส้มว่าคุณส้ม ลองลองแมสบ้างหาสินค้าที่มันเป็นเป็นแมส ก็เลยทำคลิปนี้ให้คุณส้มดูให้ออกว่า ดูยังไงว่าของเป็นนิชหรือเป็นแมส นี่คือเป็นรายงานเช้านะรายงานเช้าเกี่ยวกับคุณลินแต่ว่าอาจจะเป็นเคสเก่าคุณส้มคุณอะไรก็ว่าไป บวกกับด้วยที่คุณส้มมาเรียนจับมือทำ ผมก็สอนว่า หาสินค้าขายแพง พอคุณส้มเข้าใจจุดนี้นะครับยี่สิบสามมีนา ยี่สิบสามมีนานี่คือไล่วันเลยนะเอ่อวันวันที่วันที่สามมีนายังขายไม่ได้ พอเราเริ่ม สอนปรับทัศนคติ นะครับว่าให้ลงของแมส คุณเปิ้ลก็เริ่มไอ้คุณส้มก็เริ่มเริ่มลงของแมส และคุณส้มก็เริ่มขายได้ทุนแปดสิบ นะครับ ไอ้นี้เห็นสินค้าเดี๋ยวผมไม่ซูมอีกว่า ทุนแปดสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูให้แล้วกันในมือถือแป๊บนึงดูในแอปในแอปว่า มันเท่าไหร่ ชิ้นที่ขายได้นะครับทุนแปดสิบ ทุนแปดสิบและขาย ขายได้ที่ยี่สิบสองเหรียญ ยี่สิบสองเหรียญทุนแปดสิบ ยี่สิบสองเหรียญก็หกสิบกว่าบาทนะครับแต่อันนี้อันนี้อันนี้มันนิชนะตัวนี้มันนิชนะไม่แมสคือแต่ว่าก็รอมาประมาณเดือนกว่าๆถึงจะขายได้ นะครับแต่อันนี้ไอชิ้นนี้มันนิชนิชแน่ๆเลยผมเห็นแล้วรูปแล้วนิช ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยจะจะมานั่งอัดคลิปก็อัดคลิปแต่ตอนนี้ลงลง mass อยู่นะครับเริ่มลงสินค้า mass แล้วคุณเปิ้ลไอ้คุณส้มเริ่มลงสินค้า mass และสิ่งที่ได้จาก บวกกับมองเริ่มมองของสินค้า mass บวกกับตั้งใจลงขายเยอะๆไปเรื่อยๆเชื่อผมลงไปเถอะลงไปเถอะเจออะไรที่มันขายได้ลงไปเถอะอย่าไปตัดราคาเขา ตั้งใจทำ keyword ให้มันดีที่สุด เริ่มขายได้เมื่อประมาณยี่สิบสามมีนานะครับ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือคลิปที่เห็นเมื่อวานครับ สามเมษา วันเดียวคุณส้มขายได้สี่โซ บวกกับสี่โซนี้เราขายแพงนะครับคนทั่วไปบางคนเริ่มทำ eBay สี่โซคุณขายได้ไม่เกินสิบเหรียญยี่สิบเหรียญ แต่คุณส้ม พอเริ่มประสบความสำเร็จเริ่มขายได้สี่โซคุณส้มเพราะด้วยความที่เราลงของแพงไม่ต้องกลัวมือใหม่เนี่ยเพิ่งเริ่มขายได้เอง คุณไม่ต้องไปขายแบบ ไม่ต้องไปขายแบบเอาแบบกระเป๋ากระเป๋าใส่เหรียญช้าง เหรียญสองเหรียญเพื่อเอา feedback คุณส้มเนี่ยเพิ่งเริ่มขายไม่นานเองวันเนี้ยวันที่สามเมษายนเมื่อวาน คุณส้มสี่ชิ้นที่โซนเนี่ยคุณส้มขายได้หนึ่งร้อยสามสิบดอลลาร์ วันเดียวเลยหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญ โอ้นี่ถ้าขายอีกไม่กี่วันนี่คืนทุนค่าเรียนผมหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ผมอยากให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ตั้งใจทำเห็นของลงขายแล้วก็อยากอ่ะเพิ่มหัวข้อมาหน่อยว่า มองของ niche ของ mass บ้าง ถ้าเกิดคุณจะมองแต่ niche เกินไปมันอาจจะออกยากต้องทนแต่ถ้าเกิดว่าเออลองมอง mass ลองไปดูคลิปนี้ของผมนะครับ วิธีเช็คสินค้าเราบน eBay จะขายออกเร็วออกช้าคือถ้าเป็น mass อะ volume มันจะใหญ่คนมันจะเยอะเพราะฉะนั้นออกโอกาสขายออกมันจะเร็วกว่า niche niche มันเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มลูกค้าแค่ ไม่กี่ไม่กี่คน ถ้าเป็นมือใหม่ต้องทำใจแต่ว่าถ้าคุณจะเอาเร็วคุณต้องมอง mass แต่ niche ถามว่าลงไหมก็ลง แต่ต้องทำใจ นิดนึงแต่ถ้า keyword ดีไม่แน่มันอาจจะออกเร็วก็ได้ แต่ถ้าถ้าจะเอาเร็วกว่าทีกว่าคือ mass ก็คือเหมือนเอาง่ายๆ ถามว่า niche ก็คือตลาดตลาดของเก่าคนเดินกี่คนแต่ถ้าเกิดเป็น mass mass ก็คือเดินเข้าเซเว่น แมคโครบิ๊กซีถามว่าวันวันคนเดินเข้าตลาดเก่ากับแมคโครบิ๊กซีมากี่คนอย่างคุณเปิ้ลอีกคนหนึ่งคุณเปิ้ล คุณเปิ้ลนี่ก็ ขาย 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 เอ่อจริงๆคุณเปิ้ลเนี่ย ตอนนี้ขายเป็น mass ด้วยสินค้าแนว mass แล้วก็ขายแพงด้วย คุณเปิ้ลเนี่ยไม่มีรูปเพราะรูปมันอยู่ในเฟซเอาเฟซออกมาไม่ได้ คุณเปิ้ลปัจจุบันเนี่ยส่งส่งที่ไปรษณีย์ไทยเลย เมื่อก่อนอยากทำ dropship มาก แต่จริงๆไม่ได้ว่า dropship ไม่ดีนะ ตอนนี้ก็ดีแต่มันยากหน่อยนึง ถ้าอยากทำ ตอนนี้คุณเปิ้ลเน้นสินค้าจาก mass mass ยังไง คุณเปิ้ลสั่งมาจาก Lazada Shopee ครับ ขายบน eBay แล้ว แล้วไปเน้นกลุ่มที่ขายแพงตามที่ผมสอน กลุ่มเน้นกลุ่มขายแพงตามที่ผมสอน ทำให้คุณเปิ้ลเนี่ย บางวันนะ บางชิ้นชิ้นเดียวกำไรเจ็ดร้อยเมื่อวานเพิ่งโพสต์ Facebook ไปกำไรเจ็ดร้อยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้แคปให้ดู เอาสดๆเลย เนี่ย ชิ้นเดียวกำไรเจ็ดร้อยโพสต์เฟซ เนี่ยนะอิจฉาจริงๆชีวิต แต่ประเด็นนี่แหละ ผมอยากให้คุณแบบ มือใหม่ที่ดูคลิปนี้ ผมอยากให้คุณลอง ลองมองของที่มันเป็นเป็นแมสบ้าง โพสต์นี้เปิดโพสต์คุณเปิ้ลเลย มันไส้น่าอิจฉา ไม่หรอกเฉยๆ พูดนี่ในคลิปเราก็ต้องพูดถูกไหม นี่คุณเปิ้ล กำไรชิ้นละเกือบเจ็ดร้อยบาทก็โอเค คุณเปิ้ลวันวันนี้ตอนนี้นะ ไปส่งไปรษณีย์วันละ สามถึงหก ชิ้นเอง แต่กำไรต่อชิ้นมันอย่างเงี้ย สามร้อย สี่ร้อย ตอนนี้คุณเปิ้ลได้เงินจาก eBay ตอนนี้เลยนะ ช่วงนี้เลยนะ กำไรวันนึงประมาณ น่าจะขั้นต่ำสุดๆที่ได้บ้าง สองกล่องผมว่าน่าจะสัก พันห้าร้อย ถึง สามสี่พัน ต่อวัน นี่คือหลักสูตร eBay ที่ผมเน้นของ oatonline เลยนะครับ แล้วคุณจะเจอในหลักสูตรนี้เลยก็คือ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอัปเดตขึ้นมาเนื้อหานะครับ ถ้าอยากขายออกไวต้องเล่นของ แมส บ้าง นะครับ และ ทำยังไงให้ขายได้แพงนะครับ เจอกันครับในหลักสูตร eBay จับมือทำ ผมจะเน้นจุดนี้ และผมจะสร้าง ให้คุณหลายๆคน เอาง่ายๆคุณเปิ้ลเนี่ยเป็นเป็นที่มาของเนื้อหา เพราะว่าของคุณเปิ้ลเรียนออนไลน์ แต่ผมก็บอกแหละ ผมไม่ได้เน้นจุดนี้เท่าไหร่ แต่คุณส้มเนี่ยเป็น เป็นผลผลิตของของผมเลยในคลาส eBay จับมือทำ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะสร้างสร้างคุณเนี่ยให้ขายดีอย่างเงี้ย ภายใน สองเดือน แล้วถ้าเกิดคุณขายดีอย่างนี้ได้นะ ผมบอกเลยว่าอนาคตรายได้บน eBay คุณก็จะทำให้คุณ เลี้ยงตัวอยู่ได้ นะครับหวังว่าอย่างนั้น ใครสนใจคอร์ส eBay จับมือทำก็ ต่อกันได้นะครับ มาเจอกัน มาปั๊มเงินกัน มาทำให้คุณเห็นภาพและเปลี่ยนทัศนคติในการหาสินค้าลงขาย ทำให้เรามีรายได้ที่มากขึ้นนะครับ เหมือนคุณ ส้ม นะครับ เริ่มทำอ่ะอาจจะมกรานะฮะแต่ยังจับผิดจับถูกแต่เรื่องแรกๆจะเน้นขยาย limit หาของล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 งและปรับทัศนคติเป็น mass บวกกับหาของขายแพง และคุณจะสามารถสร้างยอดขายจากเริ่มขายวันแรกเนี่ยคุณส้มเริ่มเริ่มขายวันแรกขายออกวันแรกประมาณยี่สิบสามมีนาถึงสามเมษา วันเดียวขายได้หนึ่งร้อยสามโซและอนาคต คุณส้มก็จะเป็นเหมือนคุณเปิ้ลพอเริ่มขายได้แล้วเริ่มมีกำลังใจที่จะทำ ก็จะสามารถทำเงินบน eBay ได้วันละ สองถึงสาม พันทุกวัน แปลว่าคุณจะมีเงินจากการขาย eBay เดือนละ หกหมื่น ห้าหมื่น ขึ้นไป และถ้าเกิดคุณยิ่งขยันหาของเพิ่ม คุณก็จะมีรายได้บน eBay เดือนเป็นแสน สนใจไหมล่ะ eBay จับมือทำสอบถามได้นะครับ ที่ไหน ที่ oatonline นะครับ ไปที่เว็บไซต์ได้ทั้งมือถือทั้งคอม และไปที่เพิ่มเพื่อนและสอบถามมาเลยครับ หลักสูตร eBay จับมือทำเจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ